ได้ mega kill ให้10,000 ดาว โอ้ จัดไปดิวะ ตอนนี้ครับผมกำลังทำภารกิจครับ เป็ดเช็ค เฮ้ยโหแม่งแทงพี่
เออ
ทีเดียวผมจะตาย จังหวะนี้ผมจะสวน
ไม่ได้วะ มาลุ้นกันนะว่าเป็ดจะได้ mega kill หรือเปล่าครับทุกคนครับ ถ้าเป็ดได้ mega kill เราจะได้ 10,000 ดาวกันนะฮะ 1 2 3 4น่ารักจนมีอยากเกรงใจ
เอออยู่กับเราตัวเองก็แบนเฟอร์เลย
เฮ้ย จะเล่นฟอร์เรนแบนทำไมวะ ก็บ่นอยู่อยากเล่นฟอร์เรนไอ้บ้าเอ้ย อดเล่นอีกแล้วช่วงนี้พี่ชอบไบโออ่ะ พี่อยากเล่นไบโออ่ะ อันที่แล้วกดก่อนด้วย
โอ้ซาต้าบิน เรียบร้อย
เรียบร้อยเลย กดก่อนเลย ขอบคุณ500 ดาวด้วยจากน้องเพียว น้องเพียวบอกว่าอะไรนะ ได้ mega kill ให้10,000 ดาว โอ้ จัดไปดิวะ mage อยู่ได้ผมเลยนะ mage นี่เป็นใครคนนี้ไม่รู้เหมือนกันใครไม่รู้ แต่ว่าอยู่ได้ผมเลยนะ ผมขอกลาง ไปเลยอะ
ตาย
มารับหน่อยมารับหน่อยมารับหน่อย สวย สวย เออสวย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 ได้2ตัว
เฮ้ยของ
สวยมาก สวยมาก ขอบคุณครับ เขาบอกคน support เดอะเป็ดมีแต่คนหน้าตาดี หน้าตาดี ไม่พอจิตใจดีด้วย ขอปรับสวย
เออ
3ตัวละ แต่ mega kill มันบังคับยากอะจริงๆ แต่ว่าจะพยายามนะ ผมขอตั้งใจเล่นตานี้นะครับ โอ้ขอบคุณมาก ให้ผมด้วย เอาล่างไปเลย ตอนนี้ครับผมกำลังทำภารกิจครับ เป็ดเช็ค เฮ้ยโหแม่งแทงพี่
เออ
ทีเดียวผมจะตาย จังหวะนี้ผมจะสวน
ไม่ได้ว่ะ สวย
เออสวย
มาลุ้นกันนะว่าเป็ดจะได้ mega kill หรือเปล่าครับทุกคนครับ ถ้าเป็ดได้ mega kill เราจะได้ 10,000 ดาวกันนะฮะ ต่อได้นะ
ซาต้าบิน
ผมแม่ง 2 1 2 ตัว
เอ้ยซาต้าฮัลโหลฮัลโหลซาต้าหลังซาต้าหลังแล้วบินไปแล้วบินไปแล้ว
ครับ ละ บินแล้วเหรอ โอเค แต่มันมีท่านั่นไง
มันของเก่งเข้าระวัง
โอเค สวย 7 kill แต่ไม่มีวิแวว mega นะ แต่ว่า ตรงดีตรงดี
แต่ว่า
เดี๋ยวเราไปเก็บ mega หน้าป้อมอะไรอย่างงี้
ได้
โอเค 8 kill ตรงมาดีมาก แต่ว่า mega kill มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องที่เราบังคับไม่ได้ ค่อยๆไปครับ เฮ้ย สวย สวยมาก เออ 9 kill จริงๆผมไม่ได้แบบหิว10,000 ดาวอะไรขนาดนั้น แต่ผมรู้สึกว่ามันเป็น mission ที่ท้าทายดีนะ ไม่ได้หิวเลยนะครับ
ยากนะพี่อะไรโออะ
น้ำลายไหล
แต่พี่เพิ่งกินข้าวมาไหมเหรอ
อ๋อเพิ่งกินข้าวมาเหรอเนี่ย เอากลางก่อนเฮ้ยหลัง
ไม่มีดาบ
โหแม่งจะเข้ากูเด็เป็ดแม่งแรงสัตว์เลยวะ โอเค10 คิว
เราแรงกว่า
เขาไม่ได้เอาจำนวนคิวถูกไหม
กูไม่ได้เอาแล้วทำอะไรเนี่ย
เขาโอเมก้าใช่ไหม เออแต่ว่าตอนนี้มันแยกกันอยู่อะเราต้องทำไงวะให้มันไปรวมกันอะต้องถลุงกลางปะ
เราก็ต้อง ทำซ้ายขวาให้สีอะไรเงี้ยพี่
เชี่ยมันจะแทงพี่ โอเค4 คิว จะบินเนี่ยตัวเนี้ย
เอาพี่
เฮ้ยสวยว่ะ
เอาผมไปเอา
โอ้โหแม่งโดดตามเฮีย
โตโลแรงนะผมบอกเลยโตโลแรงนะ
โอ้เชี่ยแรงจัดจริง
โตโลแรงนะ
แรงจริงรับหน่อยรับหน่อย ขอบคุณครับโอ้สุดยอดน่ารักมาก ก็ตอนนี้เงินผมก็ไม่ได้นำมากมายนะครับก็เงินผม 8,700 นะครับ ซาต้าฝั่งเขา 2,900 นะครับ ก็ไม่ค่อยนำเยอะเท่าไหร่นะครับ ตามมันอยู่ครับเกมนี้ตามมันอยู่
ตามมันอยู่
สูสี
สี่
โอเค
สาม
เป็นโตโล่ โอเคตายวะ โอเค2ตัวละ2ตัว มันไม่ได้อะมันต้องรอให้แม่งกองกันวะ
เขาอยู่บนนั้น
จริงเหรอ
เขาไล่อยู่เขาไล่อยู่ นั่นน่ะพ่อสามตัวโอ้โหตายตายมาก
โอเคกำลังไปกำลังไปกำลังไปโอ้มันซาต้าอยู่ล่างอะดิ โอเคฟูละไล่ยิงละ4ตัวตรงนี้ 1 2 3 4ซาต้าเอ้ยซาต้าตายโอ้โห
ใช่โอ้
มีคนไปเก็บซาต้าขวา โอ้ยยอมแพ้เฉยอะไรวะเนี่ย
ยอมเลย
มันยอมแพ้ทุกคน
ตัวเดียวเอง
คอคิวแล้วอ่ะรอแค่ซาต้าเกิดเองอ่ะไอ้บ้าเอ๋ย โอ้เสียดายอ่ะ อดเลย10,000 ดาวครับ
ไม่ได้ถึง
โอ้จบกัน ไม่เป็นไรนะครับก็อย่างน้อยก็ได้20 คิวนะฮะแต่ไม่ได้เมกาได้แค่คอร์สคิวนะครับ เฮ้ย
รางวัลปลอบใจครับ
รางวัลปลอบใจ โอ้
เฮ้ย
รางวัลปลอบใจจากน้องเพียวขอบคุณ 5,000 ดาวครับผม คนจริง คนจริงนะครับ
ต้องละลาย
วันนี้ น้องเพียวนี่ล่อไป 9,000 ดวงเลยครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมาก ขอบคุณมากๆถือว่าเป็นการต้อนรับกับการกลับมา stream ของผมเป็นอย่างดี โอ้ขอบคุณทุกคนมากช่วยชงเต็มที่เลยแต่ว่าเขายอมแพ้ทุกคน
ไม่ชงได้ไงพี่ดูดิ26คิวอยู่ที่พี่20คิวอยู่ที่พี่20
<laughs>